สวัสดีค่ะวันนี้จะพามากินตำถาดกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องสาวจะมาถ่ายด้วย มาจ้าลุยกันจ้ะมีข้าวเหนียวลองท้องไหม
กินข้าวนำกันจ้ะ ไม่เอาค่ะ กินส้มตำแซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้อง
อธิบายดิว่ามีอะไรมั่ง
วันนี้มีเยอะมากเลยทุกคนมีแคบหมูมีแหนมหมูนะคะมีไส้กรอกทำเองไส้กรอกเนื้อไส้กรอกเนื้อทำเองนะคะน่ากินมากกุ้งสดค่ะสดมากๆเลยทุกคนแล้วก็เป็นกุ้งลวกนะคะตำตำส้มตำนี่ตำใส่ถั่วงอกพร้อมเลยพี่น้อง
มาจ้ะลุยกันจ้ะตำถาด
ต้มหอมได้แหนมเพื่อนเพื่อนหิวมาจากไทยให้แต่แหนมหมู
อืม
แหนมหมูเซเว่นอืม
ดิวหมูทอดวางอยู่หน้าห้อง
จะ
หยิบให้หน่อยเถอะอืมเดินไปหยิบแล้วก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องมาหยิบหมูให้ลืม
เอาหมูนั่นบ่
ทอดหมูจ้ะว่างอยู่หน้าห้องนี้ <laughs> ทอดแล้วลืม อืมแหนมไม่อยู่เมืองนอกนี่ได้กินพวกใส่ก็ได้กินแหนมนะคือสุดๆแล้วเด้อจ้ะ
แหนมทำเองเอ้ยไส้กรอกทำเอง
ไส้กรอกอีสานทำเอง แฟนบ่นว่า เวลาที่เธอทำไส้กรอกอีสานทำไมมันหอมจังเลย ฉันอยากลองกินบ้างก็เลยทำไส้กรอกอีสานเนื้อให้เขา เพราะเขาเป็นมุสลิมนะคะ
หมูทอดกระเทียมแบบซี่โครงแซ่บๆน้ำกัน
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
อืม
นี่จ้ะปังยองข้าง
อืม
อืมกินก็ข้าวเหนียวแซ่บค่ะ
มันมีผักแกมเนาะ
อืมไม่มีอย่างเดียวคือผักผักหมด
มีผักกาด มีผักกาดแก้วคำต้นๆจ้ะ
อืมทางว่างสบายแสบทางมาดูอืม
อืม
เราถนัดกุ้งลวกเพราะแกอยากกินดิบ
อืม
ล้างเกลือแช่น้ำปลากับน้ำตาลเป็นไงบ้างลองดู
ไส้กรอกเนื้อไส้กรอกอีสานทำเองยัดยัดไส้คอลลาเจนไม่ใช่ไส้แท้นะคะเป็นไส้เทียมใช้ได้เหมือนกันอร่อยเหมือนกันนะคะ
ขนมจีนอยู่ข้างล่าง
อืมกินยังกระแจบพี่น้องเอ้ย
คนสีจอยไปไหน
อืม
อืม
เป็นหยังกินเนาะมาเด้อกินข้าวกระเดียตี้
น้องก็เป็นทำช่องอยู่นะคะทำช่องต่อต่ออยู่
อืม อืม ครับหมู
ทำเพจกับทำต่อต่ออยู่
แบบทองยาว อืม อืม
คำใหญ่ๆจ้ะ
อร่อย รับหลาย
ใส่ข้าวเยอะเหมือนทำขายกูขาดทุน
อืม
หุงข้าวเยอะก็เลยใส่เยอะ
ตำถาดเนี่ยถ้าซื้ออยู่ ที่ดูไบก็ประมาณ
หกสิบห้า
หกสิบหกสิบเก้าก็หกร้อยทุกคน ตามร้านอาหารไทยในดูไบนะคะ ทำกินเอง
ทำกินเองหมดเยอะกว่าแต่มันได้กินหลายรอบ
อืม
รวมเครื่องแล้ว
ครับ แต่อยากออกแห่งเนี่ยมันบริษัท มะเขือเทศหลายเปอร์เซ็นต์
อืม
ตามแห้งๆรอบนึง ตรงนี้ปลาแดก ปลาแดกหลายไปเลยใส่อยู่ ปลาแดกบหลาย
อืม
แซ่บๆน้ำกันจ้า ตำถาดสาวสกล คนไก่บ้าน
อืม
อืม กุ้ง กุ้งดิบ
ใส่ก็
หวานมากกุ้ง กุ้งไซส์กำลังกำลังดี มันกับตำบักหุ่งแซ่บ อืม อืม เจริญอาหารมากค่ะ
ใช้แอปนี้ถ่ายถ้าอยากจะหยุดแป๊บนึงก็ต้องกดสีชมพูใช่ไหม
อืม
อืม
กินข้าวขาวพี่น้อง
อืมกุ้งหวาน
ย่านกิน ย่านกินกลับไปหลายๆอืม
กุ้งหวานเจี๊ยบจ้ะ
กุ้งดองบ่
เชิญน้องมาเป็นแขกรับเชิญหลายรอบแล้วนะคะเพื่อนบ่ว่าง
อืม
เพิ่นอยากเวียก
ทำงานบ่บ้างอืม
สัวสิมาได้
ส้มตำ อืม อืม
อืม
แซ่บ
แหนม อืมข้าวเหนียวก็น่าแซ่บ
เพื่อนพี่น้อง
ข้าวเหนียว กินไรไม่ได้ <coughs> มาสิอิ่มก่อนจ้ะ ส้มตำเต็มถาด
อืม มาอยู่เมืองนอกเมืองนาก็บ่แล้วกินหยังก็บ่แล้วคือตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
ปลาแดกโหยหาแต่ปลาแดก ส้มตำ
อ๋อ
<laughs> อยากกินแต่ ตำใส่หอยเชอรี่นะพี่น้อง หอยเชอรี่ตัวยังไงนัวๆเนาะ
อืม
มันมีอยู่ร้านไทยแต่มันแพงเนาะ กินแต่มามี
เดี๋ยวจะจัดอยู่สักแมตช์เนาะ
อืม
เดี๋ยวสั่งมาเฮ็ดอยู่อยากก็กัน กลับไทยเมื่อกี้นี่ก็ไม่ได้กินจ้ะพี่น้องกินหน่อยเดียว ค่ายาก
อยากธุระธุรัง
อยู่ไทยแห่งถือกเนาะหันบ่มีเวลากิน
อืม
ได้กินหน่อยเดียวบ่สะใจ ซื้อมาตำกินก็ครึ่งโล
กุ้ง
อืม กุ้งอยู่ฝั่งนี้มองไม่เห็นเท่าไหร่เลย
อืม กุ้งสดก็หวาน
อืม
อืม หมูทอด หมูทอดกระเทียม แซ่บๆน้ำกันจ้า อืม แคบหมูก็หอมมาจากไทย ส้มตำ อืม แซ่บ
คนที่บอกอร่อยมาอยู่แต่รอบหน้าอย่าใส่ข้าวเยอะหลายมัน
อืม
ใส่เนื้อให้กิน หุงข้าวเยอะก็เลยใส่เยอะใส่กรอกนะ
อืม
อืม
กุ้งมันไม่คาวนะกุ้งสดมันหวาน
อืม ใส่น้ำตาลกับ น้ำปลาแล้วก็แช่ตู้เย็นล้างเกลือก่อน
อืม
เพราะน้ำตาลมันจะทำให้เนื้อเด้ง
อืม อืม สิบนาทีตัด
อืม ไปอีกสักหน่อยก็ได้
คลิปอยู่ TikTok ได้แค่สิบนาที ก็ต้องตัดออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนาะ
กินไปอีกสักหน่อย ต้องพูดว่าต่อต่อเพราะเอาเข้าช่องแดง
อืม น่าอร่อย น้ำหมู น้ำหมูเจเว่น
อืม
กินแล้วก็อร่อยทุกคน แซ่บ
อืมขาดบักนั่นขนาดสองคนเนาะ
อืม
ยังบกบกอยู่ แล้วกุ้งสดฝั่งนี้อีก
อืม
โอเคจ้ะ ไปเข้าก็ได้
ลงห่านบ่
โอเคนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ